เรื่อยแล้วก็ไล่จนเหนื่อยอ่ะจนท้ออะ
แต่ผมกลัวมากเลยนะกับ
กับกับหลัง safe
แต่ผมกลัวมากเลยนะไอ้พวกหมวกอวกาศหมวกห้าเนี่ย
safe ใต้ดินกับช่องเขามันมีเกิดตรงรถแน่นอนอย่าต้องใจเย็นๆนะแสนสอง
ผมกำลังคิดอยู่พี่ว่ามันจะออกมันจะมาทางไหนได้บ้าง
ผมมาดัก safe ข้างล่างนี่ไงมันวิ่งมาละ
โอเคพี่ผมกำลังวิ่งไป
สนใจไหม
พี่จะวิ่งวิ่งวิ่งบวกเลยไหมล่ะเพราะว่าผมเอาแก๊สมา
เล่นแบบใจเย็นดีกว่า รอจังหวะรอโอกาส
มาแล้ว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 
วิ่งบอกไม่ไหวว่าเจอเด็กเล่นหลายนิ้วอะสู้ไม่ได้อะ
โอ้ผมเห็นบางคนเล่นสี่นิ้วห้านิ้วอ่ะ
สี่นิ้วห้านิ้วไม่พอ ผม
Uh.
เล่นไม่ได้ใจโลอะ
อืมเจโลเจโลผมไม่เคยเล่นเลยพี่ผมเล่นถนัด
ยาก ไม่ถนัดใช่ผม ผมผมใช้นิ้วคุม
A few moments later.
เสียงบวกกันเลยวะ ตรงเนี้ย
เขาใช้
มันน่าจะบอทน่าจะ alert นะหรือว่ามันเก็บเสียงสั้นบอทตายหมดแล้ว
ผมว่าน่าจะเก็บเสียงวะพี่
ประตูไม่เปิดของไม่ค้น
อืม
อะไรวะ
แล้วมันได้ยินเสียงมันเก็บของอ่ะ
งั้นก็วิ่งเลยกัน บวกเลย
บอทไม่ alert
เฮ้ยเซฟไม่เปิด ไม่มีคนมาเลย นั่นไงฟอพูดถึงฟอลั่นเลยฟอบอทหรือของคนไม่รู้ระวังนะ เสียงทาง
คนพี่คนคนคนที่ผมที่ผม
ข้างหน้าลงนะ
โอเคตายหนึ่งคนแล้ว
มีกี่ตัว
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวผมยิงอยู่ยิงตายเลย
อ๋อ
อ๋อนี่ไงตัวบอทนี่ไงพี่ใช้ for ที่พี่บอกอะ
ใช่เหมือนได้ยินเสียงฟอลั่นลั่น อืมเกือบเสียระเบิดฟรีแล้วไม่มีคนเลย
เล่นบอทเล่นบอทอะไรนี่เล่นบอทบอทเยอะอ๋อน่าจะห้องบอทนะที่ผมยิงที่ผมยิงไว้ ยิงผมขึ้นสี่สิบแปดเองโอ้โห อะไรครับเนี่ยได้อยู่ผมดูให้บอทมันก็ยิงเราตายได้เหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะบอทเยอะเฮ้ยทำไมมันกระสุน พี อาร์ เอ็กซ์ วะเข้ามาได้ไงเออไม่ได้ดูแล้วไม่ได้แต่ว่ามันใส่เกราะสีมาเฮ้ยเกราะสีไม่น่าถึง ถึงผมเกาะเกราะสีเหมือนกันเนี่ยไม่ถึงต้องยัดของแต่งปืนแต่ด้านหมดอะไรวะไม่ปวดมาได้ไงแต่มีคนแต่มีคนเชียร์บอทตรงเขาไม่ได้นะระวังบอทนี่ไม่มีแต่ว่ามีคนยิงมีมีคนยิงเมื่อกี้ผมได้ยินอันนี้ผมมา เป็นเอส เอส เอส เจทีเจ็ด เจทีเจ็ดก็วิ่งเข้าใส่ ยเรื่องจริงแก้แผนมันวิ่งบนวิ่งบนมันเวียนหัวแน่นอนใช่ไหมคือเจ็ดเนี่ยจริง
ถ้าเรา
พี่นพตรง
เล่น เล่นช้าดูเชิงนะผมว่าโดนมันหวดก่อนนะ ผมว่าวิ่งใส่มันไม่ทันอ่ะมันเวียนหัวมันดูยากอ่ะ
ใช่พี่เราวิ่งสองคนสลับกันไม่ก็ปาแก๊สปาระเบิดยาวๆแบบปารัวๆเลย
ใช่ไม่ให้มันได้ตั้งตัวมันหลอนแน่นอน
อะไรวะกระสุนโคตรกากเลย
หนูมาแบ่งเอาของให้ผมเดี๋ยวถ้าเราใกล้จะออกก็แบ่งของกันก็ได้
เดี๋ยวผมรีกระสุนออกก่อนพี่ ผมโคตรงงเลยตัวนี้มันใช้กระสุนอะไรของมันวะ นี่ตอนนี้ที่ผมมีอยู่แสนห้าแล้วพี่
เทียเอสกระสุน ศูนย์เลยอะไม่เจาะไม่มีเจาะเลยอะยิงเนื้อหรือว่าอะไรไม่รู้ไม่ใช่ยิงเนื้อด้วยกระสุนธรรมดาธรรมดา
ไม่มีไม่มีเลยพี่ไม่เจาะไม่อะไรเลย
อืม สังหรณ์บอกว่ารอบนี้เราต้องได้แดง
แต่ผมรู้สึกเหมือนเราไม่ได้เห็นเลยนะว่ามันการันตีอะไรอะ
ใช่ ถ้าได้แดงได้แดงผมถ้าผมได้ผมเอาให้เลย
ตอนนี้ตัวผมเต็มของม่วงแล้วพี่
เหมือนเหมือนกันอะของม่วงผมมีอยู่สี่หมื่นเอง
มันเข้ามาได้ไงวะตัวนี้ผมอยากรู้อีก
บางทีเจอของม่วง นิดหน่อยก็ไม่เก็บอะดู มีความหวังว่ารอของชิ้นใหญ่ของแดงของทองอะไรพวกเนี้ยในกระเป๋าอะ
โอ้พี่ผมแนะนำว่าเก็บเก็บไปเถอะของม่วงอะ
<laughs> อ๋อบอทยังอยู่ไม่มีคนเคลียร์บอท ของม่วงบางอย่างผมจะไปท่านของม่วงผมขอเน้นช่องเดียวเลยว่ะ ไอ้ก้อนสี่ช่องนั้นก็ไม่ไหวนะ เซตหลอก
สี่ สี่ช่องน้อยพี่ถ้าถ้าพูดถึงถ้าน้อยนะผมจะเก็บผมมันจะไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ เนี่ยผมเจออีกแล้วสองช่องเฮ้ย
บอทอเลิร์ใครวะ
รถพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันพูดอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
อะไรวะยิงไม่โดนเลย
แจ้งคนละสองสามดอก
เฮ้ย ยิงไม่โดนบอทเลย
บอทนี่โคตรอึดแสนสองเนี่ยบอกไว้ก่อน
เออกว่าจะตาย
บางทีล่อไปจะหมดแม็กอะ เดี๋ยวเราไปปั๊มไปปั๊มถ้ามันมีใครเปิดในผมว่าเราเข้าในก่อน ยังทัน ปั๊มแล้วเข้าในปั๊มแล้วโรงพยาบาลแล้วเข้าใน
บอทยังไม่ถูกเคลียร์เลยพี่นพเข้าไปปั๊ม
แสดงว่าไม่มีคนหรือเปล่า
ไม่มีเอโอ
หรือฝันเราจะเป็นจริง ขนาด ไอ้นอนลีกอะผมดูของก็อดแคทมาเย็นเนี่ยมันเพิ่งอัพโหลดอะ มันวิ่งห้องบอร์ดฟรีตั้งหลายตานะ แล้วมันก็ได้ยูโทเปีย
อุ้ย อ้าวเจาะ
ไม่รู้คนมันไปตรงไหนหมดหรือว่ามันไปนอริก การันตีสมบัติทองก็ไม่รู้นะสี่ชิ้นนั่นน่ะ
อ่ามันมีไอ้นั่นด้วยพี่ด่านแสนหกเข้ามา
อืมยังยังไม่เห็นเลยด่านด่านอะไร
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นด่านอะไรแต่มันมันมีด่านแสนหกเข้ามาแล้ว
วังเจอตัวเนียนนะเจีย โดนลูบขาหักเอาง่ายๆ
เนี่ยผมพยายามวิ่งเช็คอยู่พี่
โอ้ยเซฟไม่เปิดสักเซฟเลยว่ะอะไรครับเนี่ย
เนี่ยของม่วง
เหมาเลยเรามา
ของม่วงอะไรก็ไม่เก็บเลยพี่ยังมีอยู่ครบเลย
โอ้ยเจอของทองว่ะ แบตเตอรี่โยนไว้ข้างบน มาเก็บเลย
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไป
สี่ช่อง เฮ้ยเมื่อกี้ดูไหม แสดงว่าของทองต้องออกที่ปั๊มนี่อีกอะลูกกุญจงกุญแจถ้ามีทองชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันต้องมีพวกอะ
ผมเปิดผมเปิด
หรือไม่ก็บริเวณโซนเนี้ยเผลอๆในคลังแสงอะ
ผมเปิดเสื้อไม่มีของไม่มีอะไรเลย โอ้ยมีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ เป็นไปได้ไงว่าเราไม่เจอคนเลย ยี่สิบนาทีแล้ว
เนี่ยกลัวแฝงนี่แหละ
ผมว่าแฝงเกิดแล้วพี่ยี่สิบนาทีแล้ว
ไม่มัน ใช่เกิด จริงๆผมไม่อยากให้มันเข้ามาเลยแฝงอะ เจอ player อีกอันหนึ่ง
มันอะ มันอันตรายจริงๆ
กับแบต
แฝงเนี่ยอันตรายกว่าเพื่อนเลยผมว่า
ไหนแผง
เราไม่รู้ว่าบางทีเป็นแฝงด้วยเป็นบอท
แผงบอท บอทไม่ alert มันไง อ๋อ player สี่ช่องห้าหมื่นห้าเอาเลยแต่แบตน่าจะหกช่องอ่ะ
โอ้โห
ผมต้องเก็บเลือดไว้เล่นข้างใน
หกพันหก
อะไรได้บ้างวะ
ไ
น้ำหนักเกินว่ะ ทางออกอยู่ไหนเอาแบตไปทิ้งไว้ก่อนก็ได้ โอ้ยเดินผ่านทางออกอยู่แล้วเอาแบตไปทิ้งไว้แถวๆนั้นก่อน player ข้างบนอ่ะมาเก็บมาเลย
นบหรือว่าเกมนี้เราจะรีหรือว่าเราจะเข้าไปดูบัตรแดงข้างในก่อน
เข้าเข้าข้างในไป safe ฟรีมีอีกหลาย safe ข้างใน
แต่ผมมี dog tag แค่อันเดียวเองอะอุ้ยผมเจอดาวเทียม
เนี่ยมีนี่อีกชิ้นสี่ช่องอ่ะแดงอ่ะ ห้าหมื่นห้าเลยนะ
กำลังบ่นๆเลยพี่ว่าของไม่ออก
ผมเก็บไปละ ไปทิ้งไว้แถวๆทางออกแล้วเข้าในดีกว่าเดี๋ยวค่อยออกมาเก็บ
ทางออกอยู่โรงพยาบาลพี่อยู่ใกล้
แต่จะไปทิ้งไว้แถวๆนั้นก่อน
ๆผมกลัวว่าแฝงมันเดินๆแล้วมันเจอเจอกระเป๋าอะดิ
เดี๋ยวเราไปไว้แถวพุ่มหญ้าก็ได้ไม่ไม่ทิ้งทั้งกระเป๋านะผมจะทิ้งแค่ในของในกระเป๋าเดี๋ยวค่อยมาเก็บขาออก
อ๋อ
สิบแปดนาทีเราเคลียร์บอทได้น่าจะได้ช่วยกันไม่มีบอสเกิดด้วย
งั้นวิ่งไปคลังเลยไหมพี่
ไปขอลุ้นที่ พยาบาลอีกอันหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปทางข้างในเลย ไอ้นี่ก็มีหนึ่งเซฟไม่เปิดอีก อะไรวะ เราจะเหมาหมดเลยใช่ไหม
ผมว่าเราได้เหมาจริงๆอะไร
ผมจะปิดปากบอทก่อน
เฮ้ย
เปิดปิดกันทำไม บอทบอท ถ้าจะไปเคลียร์บอทข้างในใช้กระสุนเอ้ยใช้ต้องพกเลือดเยอะๆอะ
ผมผมมีเลือดอยู่ สี่ร้อยอันหนึ่งกับสามร้อยอันหนึ่ง
ผมมีสี่ร้อยกับสีส้มอะ ซองสีส้ม โหนี่ฟังแต่เสียงแฝงอย่างเดียวเลย <coughs> ผมว่าผมได้ของทองละแดงละ
โอเคพี่ ได้อะไรอะ
โอ้ผมได้ทีพอร์ตผมโยนโยนให้เลยหรือว่าฝากไว้ในเซฟผม
ฝากไว้เทพพี่ก็ได้ ผมของยังเต็มตัวอยู่
ผมบอกแล้วไปข้างในเดี๋ยวมีทองอีกแดงอีกชิ้น ทีพอร์ตสี่แสนกว่า แล้วก็มีเรือมีอะไรไม่รู้เต็มนี่ไปหมดอ่ะ
โอ้ ผมไม่นี่เต็มแล้วของเต็มตัวเลยของม่วง
งั้นไม่ไปข้างในละเดี๋ยวผมโยนให้หน้าทางออกเราออกเลยไหม
ได้พี่ ไป
ผมกลัวมันตกว่ะ กลัวมันคนใดคนหนึ่งตายอ่ะก็ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยแต่เกมนี้ด่านบอทจริงนะเนี่ยไม่โกหกเลย อะไรอ่ะ
บอกแล้วมันต้องมีแดง เนี่ยผมมันการันตีอะไรไม่รู้แต่ได้ทีพอร์ตอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหา เอ โอ แป๊บเผื่อเจอ
ไม่เอาแล้วเราออกข้างหน้านี้แล้ว <laughs>
ไม่ผมอยากรู้มันไม่มีคนเลยเหรอแบบไม่มีเลยอ่ะจริงๆเลยอะ
ไม่รู้เราไปกดใช้นิ้วข้างไหนกดเมื่อกี้
พี่นพเปิดเปิดเซฟฟรีสักอันไหมในเต็นท์อ่ะ
ได้ได้ได้ มันต้องมีสองสามชิ้นนู่นแหละถ้าเราหาเจอพูดตรงๆเลยในเซฟอะ แต่กล่องพวกเนี้ยถ้าเปิดหมดแมปอะมีแน่นอน
เฮ้ย บอทใช้ฟาร์มาสสามหมื่นเลยว่ะ เวอร์เกิน
เก็บเก็บไปเงี้ย บอทบอทเจอกันตัวแสง ตายแล้ว
อ๋อไม่ใช่บอทแล้วพี่แฝงแฝงแฝง เนี่ยเนี่ยมีมีของในกระเป๋าด้วย
อ๋อ ผมยิงแตกไปตัวหนึ่ง โอ้นี่ผมได้แดงสามชิ้นเลยว่ะอะไรจะขนาดนั้น
โอ้ พี่นพ เอ อีเคว่ะ
นี่เซฟหลอก ปืนแพงด้วยนั่นน่ะปืนโปรด เคยเป็นปืนโปรดตั้งแต่ผมรู้จัก อาร์ พี เค ผมไม่เล่นเลย
นี่เนี่ยตัวที่พี่ยิงเมื่อกี้มีไอ เอ อี เค อ่ะ
อ๋อ
อุ้ยแต่ปืนมันเยอะนะเนี่ย
ขอเป็นใจสักดอกสองดอก
อ้าวค้นศพบอทเจอบัตรฟ้า
หรือว่าเราจะไปดูเซฟเรดาร์อีกอันหนึ่ง <laughs> โลภ
เอ๊ะ
เกิดความโลภแล้ว
ได้นะพี่เพราะว่าไงก็สิบสี่นาทีก็ออกทันอยู่ดี
ห้องฟรีไม่คนไม่ต้องกลัวระวังแสงอย่างเดียวอะ
โอ้พี่นพตรงนี้แฝงเยอะเลยแฝงเยอะมาก
ผมว่าแล้วปิงมันต่ำๆสี่สิบแปดผมไม่เคยเห็นเลยบางทีทุกทีมันขึ้นนู่น
นี่นี่ผมเจอ
แปดเก้าสิบนู่นของผม
เอ เค สิบสองเนี่ย เอ เค หนึ่งศูนย์สองเนี่ย สองบอกแล้วสองกระบอกแล้ว ใช้กระสุนทองด้วย
อ๋อ เงี้ยทำเงี้ย
ผมว่าเอาแต่ผมว่าไงก็มีคน
แง่กระสุน
เฮ้ยแต่ผมอยากเล่นแทน เอ เค อยากเอามาเล่นแทน เอ เค อะ
เนี่ยบอทก็ได้ ไม่ใช่สิบสองกระสุนมันก็แรงนะห้าจุดห้าหกอ่ะ
อันนี้มันสองหมื่นห้า
แต่เสียตรงมันยิงไม่ค่อยตรงมันลั่นช้าเกิน มีเสียง F จง เอฟ เจ อะไรลั่นมาแล้ว
ไม่มีพี่
ไม่แบบ
เกมนี้แบบว่าเงียบมาก
ไม่เงียบมาก วิ่งวิ่งตามแต่แรกเลยหมดแบบแน่นอน ไปขึ้นเลยได้ดูเซฟฟรีจบ แล้วก็ออกเลย
โอ้โห พี่นพผมได้ของทองแล้วพี่
อะไร
ถุงมือ
อ๋อของแดงของแดง
เออของแดงก็ผิดไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> พี่นพเก็บเอ่อทีพอร์ตกาน้ำชาไว้เลยก็ได้พี่
เซฟ เซฟ ได้ได้เซฟกลางใช่ไหมได้เซฟฟรีใช่ไหม
ใช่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 
อย่างงั้นมันมีอีกชิ้นเชื่อผมไหม
เชื่อ ผมเชื่อ
<laughs>
ผมไม่ผมไม่เถียง
ไป มาสองชิ้นละ นี่ตาหน้าขอให้มันได้อย่างนี้นะ เล่นแบบนี้ทั้งคืนก็ได้
ใช่
ผมเคลียร์บอทนะเสียงถ้าบอท alert คือมันยิงผมนะ
โอเคครับ
ผมไปหาดอกผมอยาก วันนี้ผมไม่ค่อยได้ ลูกกุญแจเลย ถ้าวันไหนได้กุญแจจะไม่ค่อยได้ของแดงแต่งกัน หัวแตกนะจ๊ะ
เออ พอพี่พูดแล้ว จริงอะไรพี่พี่ผมเห็นพี่ได้ของอันนี้เดียวของกุญแจเดียว
ไม่เจอเลยวันนี้เจอบัตรเมื่อกี้สามแสนทีเดียวอันเดียว
โอ้โห ฟาร์มาร์กระสุนทอง ขอบคุณครับคุณบอด
กระสุนถ้าพูดตรงๆถ้าแงะหมดนะหลายแสนนะ
ไม่แงะแล้วพี่บอกเอามาใช้เล่นดีกว่า
มันแงะไปขายอ่ะ
อุ้ยอัตราการยิงมันเท่าไหร่วะ
ดึงแม็กออกดึง ดึงแม็กออกแล้วมาคัด เข้าไปในที่ปลอดภัยแล้วมาคัดออกอ่ะ อืม บอทขึ้นมาหาผมเต็มเลย เดี๋ยวนาฬิกาวางอยู่ข้างนอกนี่เลยวะ
ใครยิงพี่อะ บอทยิงเหรอ
บอท โอมเพียง เฮ้ยจริงโอ้ยกีตาร์ น่าจะหมดบุญละหมดดวงละ
<laughs> ไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่ตอนนี้เราน่าจะหมดแล้วแหละ
คิดว่านะ ของเก็บไม่ได้ผมต้องจำใจทิ้งระเบิดอะผมเสียดายวะ
เนี่ยเนี่ยระเบิดผมก็ทิ้งไปแล้วบางส่วน เพราะว่าผมเก็บไม่พอ
ปืนแพงๆต้องบอกเถอะ ขอเป็นแง่กระสุนฟอร์บอทฟอร์ว่ะ
พี่นพเหลือเก้านาทีแล้วนะพี่
เดี๋ยวผมเก็บฟอร์ตอนนี้ลงไปเลย ศูนย์สามว่ะโอ้โห ไปดีกว่าเสียเวลา
นี่อย่าบอกนะว่าแฝงก็ไม่มีไอเกมเนี้ย
ไม่มีเลยไม่เจอเลย มันเป็นวันของเรา ทางแสงมันรักเราอ่ะนี่ไง
โอ้
ผมเจอบอทกับศูนย์สี่อ่ะ
นี่ผมเจอไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดผ่าตัดสองหมื่น ผมเก็บไม่หมดแล้วเนี่ย
มีเสียงให้ผมป่ะคนหรือบอทวะ ไปละเดี๋ยววะ ผมว่ามันต้องมีทีดีสักตา ตั้งแต่เล่นเล่นมา กลางวันแล้วก็ตอนนี้ยังไม่การันตีด็อกด็อกคิวเมนสักตาเลย
จริงพี่ยังไม่เจอซีดีเลย
ไม่การันตีทีดีสักตา มีการันตีของแพงสุดก็ยูโทเปียรอบนึงอะ ถ้าการันตีทีดีนี่โหย ผมว่าคนน่าจะเดือดอะ
พี่นพเอาปืน ไปขายมั้งไงพี่
มีมีละเก็บมาละบอกหนึ่ง
เนี่ยอันนี้มี เอ ซี อี กับ กับอะไรนะ เอ เค หนึ่งศูนย์สองอะพี่
เอาแล้วเลยถ้าเก็บได้นะ รู้เงี้ยวกระเป๋าใหญ่มาโคตรเสียดายว่ะ
อืม โอ้ขนาดผมเอากระเป๋ายี่สิบแปดมาเก็บไม่ได้ตอนนี้ยังเต็มอะ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหม
ไปครับพี่ไปไป
ตาสองตา อีกสักรอบ สองรอบ